เรียนกับแม่
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Prod-Pluem Family นะคะ มาในรายการเรียนกับแม่ค่ะ วันนี้เราจะมาเสนอแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กับเกี่ยวกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญของเราเลยค่ะเชิญของเราในวันนี้นะคะ คุณย่าของพี่โปรดกับน้องปลื้มค่ะย่าน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ของมาสัมภาษณ์แม่เนาะในหัวข้อวิถีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
อืม
หนูอยากถามแม่ว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหนื่อยไหมแม่
เอ๊ะ
ก็เหนื่อยเนาะ
อืม
แล้วแล้วหนูอยากถามว่าแบบสถานะของแม่ตอนเนี้ยคือเป็นยังไง
อา ก็คือ
มีแฟนใหม่ไหมหรือแม่ก็ยังโสดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อาจะให้ตอบแบบดาราหรือว่าตอบธรรมดา
เอาแบบธรรมดาเอาเรื่องจริง
ธรรมดา โสด ๆๆ
โอเค
อืม
มีคนมาจีบไหม
โสดนี่ก็ มีคนมาจีบแม่บ้างไหม
มี
แล้วแล้วพอมาจีบแล้วแม่แบบ
คิดยังไง
คิดยังไงอ่ะแม่อยากมีครอบครัวใหม่ไหม
อืม ที่แรกก็ เอาจริง ๆ เลยนะ ครั้งแรกนะแม่คิดว่า แม่ ต้องการใครสักคนหนึ่งเข้ามาช่วยทำงาน แล้วก็เลี้ยงลูก พอเราคิดไปยาว
อืม
ๆ เราก็คิดว่า เออ การที่คนอื่นเขาจะมาเลี้ยงลูกเราเนี่ยมันคงจะยาก แล้วก็คงไม่รักเราเหมือนเรา
ไม่รักไม่รักเนเหมือนที่แม่รักอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่ายังไงก็คือคนอื่นอ่ะเนาะ
ใช่ๆ ใช่
อืมแล้วแล้วหนูอยากให้แม่เล่าประสบการณ์หน่อยว่าแบบมันเหนื่อยมากไหมต้องแบบอุปสรรคเยอะไหมกว่า
เหนื่อย ถ้าลูกไม่ดื้อ
อืม
อืม ตอนที่เขาวัยรุ่นเขาก็ดื้อ
ป้าเนใช่ไหมดื้อ
อาใช่ ดื้อนิดหน่อย ก็ดื้อแหละ แบบโดดเรียนบ้างอะไรบ้าง เราก็รู้สึกท้อแท้ แต่พอมาสัญญากับลูกแล้วว่า เออ เราเนี่ยจะต้องแบบว่า คือยังไง ถ้าเกิดสมมุติเรามีคนอื่นมา ใช่ไหม มันเหมือนกับแย่งความรักจากลูกไป เราก็คิดแล้วคิดอีก เออ เราก็คิดว่าอยู่กับลูก ถ้าลูกเป็นคนดี แล้วลูกไม่เกเร เราก็สามารถเลี้ยงลูกของเราได้
อืมมีอุปสรรคเยอะไหมแม่กว่าจะแบบกว่าจะมาถึงนะวันนี้นะจุดจุดนี้อะไรเงี้ย
เยอะ โอ๊ย เยอะมาก
ยังยังไงบ้างแม่เล่าแบบ
ดีบ้าง คือตอนเนเนี่ยประมาณสักอยู่ ป. สาม ป. สี่ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนกับติดเพื่อน
อืม
ติดอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่า เอ๊ะ ลูกเรานี่เราจะเลี้ยงยังไง ยังไงดี เราก็จะต้องถามเขาถึงเพื่อนเขา ถึงว่าเขารู้จักเพื่อนคนไหนบ้าง มีจนกระทั่งเอาเพื่อนมาอยู่บ้าน
อืมก็คือเหมือนว่าแม่เลี้ยงเนเหมือนแบบ
อืม เป็นเพื่อนใช่เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน เราก็แบบคุยกันได้ทุกอย่างใช่ไหมแม่
อืมใช่ เป็นเพื่อน เป็นแม่ เป็นพ่อ ทุกวันแม่ ทุกวันพ่อ ก็เราก็คนเดียว
อืมแล้วแม่ก็ทำงานอย่างหนักมาโดยตลอดเนาะแล้วก็ดูแลเนมาจนกระทั่งเนเรียนจบปริญญาตรีเลยจนวันเนี้ยมีครอบครัวแม่ก็ยังต้องดูแลอยู่ใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่ ๆ มัน <chuckles> มันติด
<laughs> แล้วก็ต้องดูแลหลานต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วอย่างแบบ ถ้าเกิดสมมติว่าย้อนกลับไปอ่ะมีมีผู้ชายที่คิดว่าแม่คิดว่าแบบดีมากแล้วอ่ะแล้วแบบแม่อยากเริ่มต้นใหม่ไหมแบบอยากอยากเริ่มต้นใหม่ไหม
ไม่ ไม่ แม่คิดว่า เออ การมีลูกที่ดี มีการลูกที่เชื่อฟัง การที่ลูกมีครอบครัวดี แล้วเราก็ไม่เสียใจที่เราไม่มีแฟน เราดีใจที่เราเลี้ยงลูกแบบ
อืม มาในให้เขาประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้เนาะแม่คิดว่าเนการที่แบบแม่อะต้องแยกทางกับพ่อแม่คิดว่ามันมันเป็นผลที่ทำให้เนจะต้องเป็นเด็กมีปัญหาไหมแต่จริงๆหนูก็คิดว่าเนไม่ได้เป็นเด็กมีปัญหาเขามีความคิดที่ดีอ่ะ
ไม่ ไม่ๆ
มีแง่คิดที่ดีด้วย
ไม่ ทีแรกก็คิดว่าเขาจะมีปัญหา แต่หลัง ๆ มาเราก็พยายามแบบทำทุกอย่างให้เขาเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นพ่อ มันก็ มันไม่แบบ ไม่เสมอไปที่ลูกแบบว่าขาดพ่อแล้วจะต้องอืมใช่
มันไม่เกี่ยวอะเนาะมันไม่เกี่ยวว่าแบบ
ใช่
จริงๆอ่ะหนูคิดว่าการที่แบบพ่อแม่แยกทางกันอ่ะจริงๆนะคะทุกคนคิดว่าทุกคนลูกๆอาจจะคิดว่าอุ้ยมันคือปมมันคือปัญหาของเราที่จริงไม่ใช่มันคือปัญหาของเขาปัญหาของพ่อของแม่คือเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้มันคือดีกว่าแบบมาทนอยู่แล้วก็มาทะเลาะให้ลูกเห็นอย่างเงี้ยเนาะอืมแล้วก็แบบ
อืม ใช่ ใช่ๆลูกก็เลยไม่ได้เห็นว่าเราทะเลาะกัน
ใช่ เขาก็จะมีค่อนข้างแบบสุขภาพจิตที่ดีเพราะไม่ต้องมาพบปัญหาแบบการตีกันของพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ก็ย้อนเวลาได้ก็จะคิดเหมือนเนี้ย ก็คิดว่าตัวเอง
ก็ยังจะทำแบบนี้เหมือนเดิม
จะทำแบบนี้เพราะว่าสังคมเรามันมีการแบบว่าข่มเหงตีลูก เมื่อก่อนไม่ค่อยมีข่าวแบบนี้นะ
แต่เดี๋ยวนี้เยอะมากนะแม่แบบหมายถึงแบบข่าวอะออกมาแบบพ่อเลี้ยงตีลูก
อืมใช่ ตี ใช่สาม ขวบ ห้าขวบ
ใช่
ป. หนึ่งป.
คือ
สอง ป.
อืมน่ากลัวมากอ่ะ
สามไม่ ไม่มีข่าว แต่สมัยนู้นไม่มีข่าวอะไรเลย ไม่ค่อยมีดีกว่า มีแต่เขาไม่ค่อยลงข่าว ไม่มีออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยรู้ แต่ในจิตใจเราก็คิดว่าเรารักลูก เราต้องดูแลเขา แล้วก็อยากให้เขาประสบความสำเร็จ แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเราอายุเยอะแล้ว เขาก็มีลูกแล้วก็มีหลานให้เรา เราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในการเลี้ยงเดี่ยวของเรา
อืม
ที่ลูกไม่เกเร
ประสบความสำเร็จเนาะ
ใช่ ประสบความสำเร็จ
อืม
ในหน้าที่การงาน แล้วก็มีลูกที่น่ารัก เราแค่นี้เราก็ไม่เสียใจนะ ที่เราไม่มีแฟนเราก็ไม่เป็นไร อยากจะบอกคนอื่นเหมือนกันว่า
ก็
การที่เราไม่มีแฟนไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงลูกไม่ได้ เราต้องเลี้ยงได้ ไม่ว่าจะอดจะอะไรก็แล้วแต่ เราก็มีหนทาง
อาจจะเหนื่อยหน่อย
ใช่ มันมีหนทาง
อืมแล้วตอนเนี้ยหนูคิดว่าปัญหาสังคมปัญหาครอบครัวมันมันมีค่อนข้างเยอะนะแม่ในปัจจุบันอะ
อือฮึ
ในในอย่างในกลุ่มที่หนูอยู่เงี้ยเหอคิดอย่างเงี้ยก็คือก็จะมีปัญหาแบบว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวแฟนทิ้งอะไรเงี้ยแม่คิดว่าแบบแม่หนูอยากให้แม่ช่วยให้กำลังใจกับแม่แม่ที่กำลังจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือคิดว่าเออไม่ไหวแล้วต้องไปเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วหนูอยากให้แม่ช่วยแบบ
อืม
ฝากข้อคิดหรือแบบให้กำลังใจเขาหน่อย
บอกว่าการเลี้ยงเดี่ยวไม่จำเป็นต้อง มีพ่อ เพราะเหตุผลแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ก็อยากจะบอกว่าความอดทนของแม่เท่านั้นแหละ ถึงจะเลี้ยงลูก เลี้ยงได้ไม่ต้องไปหาคนเพิ่มขึ้นเพื่อมาเลี้ยงลูกเรา ตัวเขาเองบางทีเขายังเลี้ยงไม่ได้เลย เขาจะมาเลี้ยงลูกเรามันเป็นไปไม่ได้
บางทีอาจจะมาเพิ่มภาระให้เราด้วยซ้ำเนาะ
อืมเพิ่มภาระให้เรา เราก็บอกว่าเราสั่งสอนลูกเราให้ดีๆ ทุกคนก็อยากให้ลูกได้ดีหมดทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องเป็นทั้งเพื่อน ทั้งพี่ ทั้งพ่อ ทั้งแม่ให้เขา รู้ทุกเรื่องที่ลูก ที่ลูกอยากปรึกษาอืม
ที่ลูกเป็น
ที่ลูกเป็น ที่ลูกอยากปรึกษา เราต้องพร้อมที่ให้คำปรึกษาของเขา แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องมีผู้ชายมาเลี้ยงอีก เพราะว่าเราสามารถทำงานเลี้ยงลูกเราได้ งานหนึ่งอย่างอาจจะไม่พอสำหรับการใช้จ่าย เราก็หางานเพิ่มมาอีกสักหนึ่งอย่างอยู่ได้ ไม่ว่าจะมีลูกหนึ่งคนหรือสองคน ถ้าเราตั้งใจและรักลูกเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก
แล้ว
อืม
วิธีแทรกซึมเวลาจะอ่าเหมือนเด็กบางคนอาจจะไม่เหมือนกันเนี่ย
อืมอย่างเน
เรามีอย่าง
อย่างเนยังเข้าหาแม่ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเนก็ยังแบบสนิทกับแม่แต่เด็กบางคนอาจจะเหมือนแบบพอเกิดปัญหาปุ๊บตีเลยตีตัวออกห่างเลยเรามีวิธียังไงไหม
แล้วเวลาอย่างเราจะมีแนะนำยังไงว่าอย่างการแทรกซึมการแทรกซึมแบบว่าดูแลลูกห่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูลูกห่าง ๆ เหรอ
ที่เราเคยทำมาเราทำเคยทำอะไรบ้าง
ไม่นะ ก็คือว่ามีอะไรให้เราคุยกับลูกเลย คุยไม่ใช่ตี อย่าไปด่า ลูกเราไม่ต้องการแบบว่าเวลาเขาทำผิดมา เราคุยกับลูกเราดี ๆ แล้วว่าเราก็ถามเขา เวลาเราได้เงินมา เราก็บอกลูกเราว่า เออ เนี่ย เงินเนี่ยมันได้มายากนะ นู่นนี่นั่น เราก็ต้อง คือแบบว่า คือควรที่จะบอกเขาว่าเราทำงานน่ะเราเหนื่อยนะ ลูกต้องอย่างงี้อย่างงั้น ค่อย ๆ พูดกับเขา เขาก็จะรู้ว่าเราเหนื่อย แล้วก็กอดเขา ถ้าเราเป็นแม่เราควรจะกอดลูก ตอนเด็ก ๆ ไม่ว่าเขาจะปรึกษาเรื่องอะไรก็เออออห่อหมกกับเขาไป
อยู่ข้างๆกัน
อยู่ก็คือแบบว่าไม่ว่าเขาจะผิดหรือจะถูกอะแม่ก็อยู่ข้างเขาก่อน
อืมใช่ ใช่
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแก้ปัญหากันว่าแบบแบบผิดตรงไหนแล้วค่อยว่ากันอย่างเงี้ยเนาะก็คืออยู่ข้างเราอยู่ข้างลูกเราก่อน
ใช่ ลูกเสีย ใช่ ใช่ ไม่ว่าลูกจะเสียใจเรื่องอะไร เราต้องรับได้ ไม่ใช่เราไปด่าไปอะไรเขาแบบว่าใช้อารมณ์
ไปซ้ำเขา
อืม เราต้องถามดี ๆ คุยดี ๆ เรียกลูกเราคุย แล้วก็ปรึกษากัน มันก็หาทางออกได้ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะต้องเลี้ยงลูกคนเดียว เรา การเราเลี้ยงลูกคนเดียว
ยังไงก็ได้อะเนาะมันได้อยู่แล้วมันต้องผ่านไปได้
มันอาจจะอืมมันอาจจะเหนื่อยอะ มันอาจจะเหนื่อยอะ แต่เราอยู่ได้ เราไม่มีผู้ชายเราก็อยู่ได้
อืมอันเนี้ยคือมันมีอีกอย่างหนึ่งที่คือว่าหนูอะจำได้ว่าเนเคยเล่าให้ฟังว่าแบบแม่จะบอกสถานการณ์ของแม่ตลอดให้เนฟังหมายถึงแบบช่วงนี้แม่แบบเงินน้อยนะลำบากนะ
ใช่ อือใช่
อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นข้อคิดที่หนูกับกับเนก็เอามาสอนโปรดกับปื้มอย่างโปรดตอนเนี้ยก็คือเขาเริ่มเข้าใจแล้วหนูก็จะสอนแบบว่าของเล่นที่ไม่จำเป็นหรืออะไรก็ควรก็ยังไม่ซื้อแต่ถ้าซื้อแล้วก็ต้องรักษาแต่อย่างปาเนนี่คือแทบจะไม่ได้ของเล่นเลยใช่ไหมแม่
ใช่ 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 จะบอกเขาเลยว่า ตอนนี้แม่มีเงินแค่นี้นะ เราต้องซื้อข้าวกันก่อนนะ
ก็คือต้องอะไรจำเป็นเราใช้อันที่จำเป็นก่อนอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ เรามีเงิน
อันนี้ก็คือมันก็เป็นแง่คิดดีๆหรือแบบแบบทริคการสอนดีๆที่หนูก็จำมาสอนสอนกับโบสถ์กับปื้มเหมือนกัน
แล้ววิธีเมื่อก่อนเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าเมื่อก่อนมีวิธีแทรกซึมแม่จะเป็นคนที่มีวิธีแทรกซึมไม่ดีมาก หนึ่งเลยเมื่อก่อนการที่จะเราเป็นลูกผู้ชายเนาะ เขาจะเขาเรียกว่าเราก็จะไม่สนิทกับแม่เท่าไหร่แต่ว่าเขาจะมีวิธีหนึ่งเลยคุณครูที่โรงเรียนก็คือสปาย
อืมแล้วแม่
ใช่
พาโลง
ก็จะมีสายลับของแต่ละจุดใช่ไหมแม่
ใช่ ใช่ภารโรงก็เป็นเพื่อน
แบบว่าเพื่อว่าแม่จะได้แบบรู้รายละเอียดรู้การเคลื่อนไหวของเนตลอด
ใช่ ใช่ใช่ ภารโรงนี่ก็เป็น
เขาจะไปตามติดเนตลอดก็ไม่ได้หรอกเพราะแม่ทำงานสองอย่างนะคะย่าเนี่ยย่าน้อยเนี่ยทำงานทั้งมีทำงานประจำแล้วย่าก็เป็นตัวแทนประกันเพื่อว่าเนี่ยที่มีทุกวันเนี้ยเพราะว่าย่าทำงานหลายที่แล้วก็แล้วก็แบบว่าอดออม
ใช่ๆ ใช่
ซื้อบ้านให้ป้าเนได้ซื้อรถให้ป้าเนได้ได้ใช้อ่ะคือเนี่ยย่าเก่งมาก
ใช่
แล้ววิธีเราแทรกซึมกับอาจารย์เราทำวิธีทำยังไง
อืม ใช่ ครู ครูของลูกเราต้องรู้จัก ครูของลูกเราต้องรู้จัก รู้จักเขา รู้จัก เห็นไหมว่าเขาเลี้ยง เราอะลูกคนเดียวเรายังเหนื่อยเลย นี่เด็กรวมกันตั้ง ส ห้าสิบ คน สี่สิบ คน ครูเขาจะไม่เหนื่อยได้ยังไง เราก็ไปพยายามหาเบอร์โทรของครู เพื่อที่จะ เฮ้ย ถามว่าลูกเรา
อยู่ที่เรียนเป็นยังไง
เป็นยังไงบ้าง อ่า ก็จะมีสายลับ แม้แต่ภารโรงก็ยังเป็นพรรคพวกเรา
อืม <laughs>
ภารโรง เพราะเราไม่มีเวลาดู เราทำงานน่ะ
อืม
เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเราก็ต้องทำงาน
อันนี้ก็เป็นวิธีที่สามารถ
อาใช่
อ่าใช่เพราะว่าแบบมันก็แทรกซึมกันเนาะแบบทำให้รู้การ
ทำได้
การบ้าน
เคลื่อนไหวของลูกเราได้นะจริงๆแล้ว
การบ้านคนอื่นมีทำไมการบ้านลูกเราไม่มี
ใช่ เราให้มันเรียนพิเศษเลย
อืม
ก่อนที่มันจะมายุ่งวุ่นวายกับเรานี่ ให้มันเรียนพิเศษนี่
เพราะแม่ต้องทำงานเนาะเลิกดึกทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อาใช่ ให้ทำ ให้ ให้เรียนพิเศษ แล้วเราก็รู้นะ ครูเรียนพิเศษคนนี้ ล ลูกเราเรียนหรือไม่เรียน เราต้องรู้ เราต้องสนใจลูก ไม่ใช่ว่าวัน ๆ ทำงาน ไม่รู้ว่าลูกไปโรงเรียนหรือไม่เรียน นั่นแหละก็เกิดปัญหาว่าเออ
เขาเรียกว่าเราต้องใส่ใจ
ใช่
ใช่ใช่คือแบบ
เราต้องใส่ใจด้วย
คือการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมันมันหนักนะจะต้องไหนจะทำงานอยู่คนเดียวหนักมากเลี้ยงลูกอีกก็ต้องใส่ใจรายรายละเอียดด้วยอีกแบบ
อยาก ทำงานด้วย
อืม
มันจะทิ้งจุดไหนจุดหนึ่งไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่
แล้วก็
อืม
นี่แล้วเริ่มเป็นวัยรุ่น
อยาก
ลูกก็ต้องมีแฟน
อืม
มีแฟนเราก็ต้องถามนะว่า
<chuckles> ต้องรู้จักใช่ไหม
เอ๊แฟนคนนี้เป็นยังไง อะไรยังไง เราก็ถามนะ ไอ้คนไหนที่มันแบบว่า เขาก็จะเล่าให้เราฟังอย่างงู้นอย่างงี้ เราต้องรู้ทุกอย่างที่ลูกเรา เอ่อ เปลี่ยนแปลง อย่างเช่น เขาจะเปลี่ยนเป็นวัยรุ่น เราก็ต้องรู้นะว่า เออ เนี่ยเขามีเพื่อนชื่ออะไร จนกระทั่ง
อยู่กลุ่มไหน
อา เพื่อนนี่มันเพื่อนยังไง ต้องถามคุณครู ต้องถามภารโรง ถามให้รู้เรื่อง เราก็ได้รู้
แล้วก็แล้วอย่างแบบพอเนเป็นวัยรุ่นอะเนดื้อมากไหมคะ
ไม่นะ ก็ไปส่งทำงาน
คือเขารู้หน้าที่
อา ใช่ เขาจะไปของเขา เขารู้หน้าที่เวลาไปรับแม่ เมื่อก่อน
ก็มีเกเรบ้างแต่เขาจะรู้หน้าที่ว่าเขาต้องรับผิดชอบอะไร
มี ทำอะไรไปรับแม่กี่โมง อา ไป แม่ตอนเช้าไปทำงาน อ่า วันหยุดต้องไปไหน ต้องไปขายประกัน ต้องไปทำงานอีก อีกที่หนึ่ง เขาก็จะต้องรู้ว่าเขาต้องทำยังไง เขามีหน้าที่ทำอะไร
คือคือไงเป็นคนดีเนี่ย
เออ คล้าย ๆลูกก็คล้าย
<laughs> คล้าย
ๆ จะเป็นคนดี
ๆก็มีบ้างแหละเนาะวัยรุ่นอ่ะมันก็ไม่ผิดหรอกที่จะเกเรแต่ก็คือก็คือแม่ก็ยังควบคุมสถานการณ์ได้ดี
อืมๆใช่ ได้ ได้ สกัดดาวรุ่งอะไรได้หมดทุกอย่าง
อืมสกัดดาวรุ่งได้ทุกอย่าง <laughs> หนูว่าคิดว่าทุกคนอ่ะมองว่าแม่ประสบความสำเร็จณจุดจุดนี้นะหมายถึงแบบประสบความสำเร็จในการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ต้องมีแฟนใหม่ก็ได้แล้วแม่ก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะแบบเออมีบ้านมีรถแล้วแม่ก็แบบทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตกันอย่างแบบไม่ได้ไม่ได้ลำบากอ่ะก็สบายอะไรเงี้ยแม่คิดว่าแม่ประสบความสำเร็จไหม
ในขั้นหนึ่ง ถ้าประสบความสำเร็จในขั้นที่
อืม
คือขั้นนี้ก็ถือว่าขั้น เบสิก
อืม
แต่จะประสบความสำเร็จอืม
คือแม่หมายถึงว่าอยากประสบความสำเร็จในขั้นสูงกว่านี้
อยาก ใช่ สูงกว่านี้ก็คือต้องเห็นลูก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ มีหน้าที่การงาน
ที่มั่นคง
ที่มั่นคง แล้วก็หาเงินได้เยอะกว่านี้แต่แม่ก็
อืมคือเป้าหมายของแม่คืออยากให้เนี่ยมีมีมีรายได้มีอาชีพที่มั่นคงหมายถึงแบบมากกว่านี้คือเพราะด้วยความที่ครอบครัวเราใหญ่แล้วเนาะมีมีสองคนแล้วอะไรเงี้ย
รายได้เยอะ ๆกว่านี้ ใช่ ใช่ เมื่อก่อนนี้มีสอง คน ตอนนี้มีเป็น ห้า คน
อืม
มีหลาน สอง คน ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่ง แต่อีกขั้นหนึ่งก็อยากให้ลูกเนี่ยมีเงินเยอะ
แล้วจะฝากอะไรถึงกับคนที่กำลังคิดไหมที่แบบว่าตอนเนี้ย
ๆจะมีแฟนดีหรือไม่มีแฟนดี
ใช่ใช่สมมติถ้า
ไม่ได้บอกว่าอย่าไปมีแฟนเลยก็ไม่ได้ห้ามนะ แต่ถ้าเกิดมาแล้วมาเพิ่มภาระเราก็ไม่ควรจะมี
อืม
มาแล้วมาเกลียดลูกเรา มาช่วยเราใช้ตังค์ก็ไม่
ก็อย่าไปมีมันซะ
ก็ไม่ต้องมี แต่ถ้าเกิดมีแล้วเขาดูแลลูกเราดี อา เอาแค่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า ที่เขาจะรักลูกเรา มันไม่มีมันน้อย
มันน้อยเนาะแบบ ลูกใครใครก็รักอะแต่มันไม่ใช่ลูกเราเราจะมารักเหมือนลูกแท้ๆมันก็หายากนะหมาย
ใช่ ใช่ใช่
แล้ว
ถึงว่า
แล้วการที่แม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมันมีช่วงเวลาที่เหงาไหม
สมัย
เหงา
เหงาเหงาแบบว่าคือเราไม่มีแฟนเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยเราเหงาไหม
อ๋อ มันก็มีบ้าง
ไม่เขาเรียกนะไม่มีคู่คิด
ไม่ๆ
เออ
มันก็มีอะนะมีเป็นแวบเดียวเหมือน
แล้ว แล้วเราทำยังไงกับมันเพราะ
อ๋อ
ความเหมือนกับว่า
โอ้เราก็คิดสิ เราก็ต้องคิดบวกสิว่า เออ เรามีครอบครัวที่ดีแล้ว มีลูกที่ดี เราไม่ต้องไปดิ้นรนแล้ว เราไม่ต้องไปหาแล้ว
อืม
มีหลานแล้ว อีกอย่างแก่แล้ว
ไม่แล้วคือก่อนนั้นตอนที่สาวๆอ่ะตอน
จริงๆแล้ว
อืม
ตอนนั้นที่แบบว่าเอาง่ายๆตอนที่
ที่ในยังเด็กๆอะไรเงี้ย
เด็กอยู่อย่างเงี้ย
อืม
คือบางทีรู้ว่ามันก็ต้องมีเหงาใช่ไหม
มีปัญหา
อืม
มีอะไรเงี้ย
บางทีมีปัญหาเหงา
อือๆ
มันก็จะเหมือนผู้หญิงอะเนาะต้องการคู่คิดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแบบว่าอยากจะรู้ว่า อยากสำหรับแม่เนี่ยไปทางไหนคือไปเลือกที่จะไปหาเพื่อนหรือเลือกที่จะคิดคนเดียวหรือว่ายังไง
อ๋อ เพื่อน อันนี้ก็โชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือมีเพื่อน
แม่มีเพื่อนที่ด
มีมีเพื่อนที่ดี
ี
เอ่อ เพื่อนที่คบอยู่มีแต่โสด ๆ ทั้งนั้น ไม่มีใครมีครอบครัว มันก็เลยพาไปว่าเราอะ ถ้าเกิดเราเหงาเราก็สามารถที่จะไป เอ่อ คุยกับเพื่อน ไปคาเฟกับเพื่อน หรือว่า คือไปไหนก็ได้ ไปกับเพื่อน ไปทำบุญกับเพื่อน มันก็มีแบบว่าให้เราแก้
อืม
ห เหงาได้ตั้งหลายอย่างหลายวิธี
เหงา
เราไม่จำเป็นต้องว่าเหงาแล้วเราต้องมีแฟน ถ้าเกิดแฟนไม่ดี เราไม่รู้แบบบางทีมาติอืมหนักยิ่งกว่าเดิม
มันจะหนักยิ่งกว่าเดิมอีกเนาะแม่แบบ จากจากแบบว่าจากแค่นิดเดียวกับอาจจะเพิ่มภาระมากขึ้นเครียดยิ่งกว่าเดิมอีกก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
อืม
นั่งมองหน้ากันทำไม
ถามอะไรอีกไหม?
ก็คือแบบว่ายังไงก็ จริงๆแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ไม่ได้ร้ายไม่ได้เลวร้ายอะไรเนาะสำหรับแม่แบบว่ามัน
ไม่ไม่
ไม่
สบาย ๆ มากกว่า รีดผ้าเราก็รีดคนเดียว คือไม่ต้องไปคูณ สอง
บ้านก็ไม่ต้องเก็บ
เออ บ้านเนี่ยเราไม่อยากกวาดเนี่ย เราก็ไม่ต้องกวาดอืม
น้ำก็ไม่อาบ
น้ำไม่อาบ เราก็ไม่มีใครมาว่าเรา มัน มันดีตั้งหลายอย่าง อา ถ้าคิดบวกนะ
ข้อข้อข้อดีอะเนาะ
อืม
เราก็ไม่ต้องแคร์ใครมากด้วยไม่ต้องแบบ
ไม่ต้องแคร์ อืม แคร์แค่แค่ลูก
แค่แค่แค่ลูกเรา
เออ แค่ลูกแค่นั้น แต่ลูกเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในโอวาทของเรา ก็ไม่มีอะไร เราคุยด้วยสันติได้ เพราะเขาก็โตแล้วมีความคิดของเขาแล้ว เราก็สบาย มีแต่คนบอกว่า "ทำไมสบาย" ก็สบายค่ะ
แต่ว่าแล้วแล้วตอนแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยถามอยากอยากอยากรู้สำหรับ
อือๆ
หนูที่เป็นผู้ชายอะ
อืม
อยากจะรู้ว่า มันลำบากช่วงไหน
ลำบากทุกช่วงอะ
ไม่ใช่บางทีลูกเนี่ยจะมีช่วงหัวเรียวหัวต่อเนาะช่วง ช่วงเล็กช่วงเด็กๆหรือว่า
อืม
ลำบากในฐานะนี้คือลำบากในคำถามเนี้ยหมายถึงอะไรด้านการเงิน
ช่วง
ทำงาน
ความแบบความรู้สึก
ความรู้สึกหมายความรู้สึก
อ๋อความรู้สึกอะ
ความรู้สึกเหรอ?
เครียดช่วงไหนมากที่สุดอย่างนี้เหรอ
มัน
อ่า
อ๋อ เครียดเรื่อง อ๋อ ประมาณอยู่สัก ม. สาม
ช่วงหัวเรียวหัวต่อช่วง
ม. อืมใช่
อืมสิบห้าสิบห้าสิบหกอย่างเงี้ยเนาะ
วัยรุ่น สี่สิบห้าอ่าอ่าอ่า
เออ ใช่
ก็เป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงเปลี่ยนด้วยปะ
อาครูบอก
ช่วงเปลี่ยนแบบว่า
คุณครูบอกว่า เขาไม่ได้ไปโรงเรียน ทั้ง ๆ ที่ก็แต่งตัวออกไปจากโรงเรียนแหละ เอ๊ย จอด จากบ้านแล้ว
อืม
อืม เดินร้องไห้ตั้งแต่
เขาไปผิดโรงเรียนหรือเปล่า
ที่จะ อืม <chuckles> ไม่รู้ ไม่รู้ไปโรงเรียนไหน แต่งตัวออกไป แต่ไม่ไปโรงเรียน
อืม
ช่วงนั้นแม่เครียด เครียดเรื่องว่า เอ๊ะ ทำยังไง
กลัวจะเรียนไม่จบอะไรเงี้ยเนาะแม่
ใช่ กลัวจะเรียนไม่จบ กลัวจะไป เขาเรียกว่าอะไรไม่
เกเร
แล้วแม่ทำยังไงช่วงนั้นแม่ทำยังไง
อ๋อ มีหลายวิธี โอ้ ที่มา
อ่าเผื่อไม่เผื่อแล้วช่วงนี้อ่า
เผื่อเผื่อมันเป็นแนวแนวทางให้กับแม่แม่
เราอะไม่ต้องไปด่าเขา เราถามเขาว่า เขาไปไหนมา ให้เขาบอกเอง บอกเมื่อ เมื่อเช้าไปไหนมาลูก
แม่ไม่ได้ดุไม่ได้ตี
ไม่ดุไม่ ไม่พูด ไม่พูดเรื่องโรงเรียนเลย แล้วเราก็บอกว่า
แล้วลูกบอกไหมว่าไปไหน
ไม่ ลูกก็ไม่บอกเหมือนเดิม ลูกก็นั่งเฉยๆ
แล้วทำไง
เราก็บอกว่า ครั้นต่อมาก็บอกว่า "ไปโรงเรียนไปให้ถึงนะลูก" เราพยายามบอกเขาเออ
ดักคอ
ใช่ บอกไปให้ถึงนะ จนกว่าหลาย ๆ วันแล้วเราจะพูด แต่ถ้าเขายังดื้ออีก ไม่ต้องพูด ถ้าเราพูดดุว่าเขาแล้ว เขาไม่ ยังไม่สำนึก เราก็จะเฉย ๆ ไม่คุยกัน
อืม
เพราะมันเหมือนจะเป็นสัญญาณเนก็จะรู้ว่าถ้าแม่ไม่คุยด้วยแล้วคือแม่โกรธมากและ
ใช่
เราจะไม่มีเงินไป
ใช่
เออก็ไม่มีเงิน
โรงเรียนไง
หลัง ใช่
<laughs> ก็คือเนี้ยก็เป็นเหมือนแบบมันเป็นวิธีหนึ่งถ้าการตีอะมันก็ไม่ได้เป็นจุด
ไม่ใช่ทางออก
ที่จะ ไม่ใช่ทางออกอะเนาะแล้วก็
ไม่เคยตี เคยครั้งหนึ่ง
เออคิดดีๆคิดดีๆคิดดี
ครั้งหนึ่งตีด้วยไม้แขวนเสื้อ
คิดดีๆเอาใหม่เอาใหม่คิดดีๆให้อีกทีหนึ่ง
เออ อือ เคยตีอยู่ประมาณยังเด็ก ๆ อยู่ แต่โตไม่เคยตีเคย
อืม
เพราะว่ามันสู้หรือว่าไง
เคยดุ ไม่ ไม่ใช่สู้
<laughs>
<chuckles> หามา
คุยกันรู้เรื่องแล้วอะเนาะ
รู้
แบบว่าโตแล้วคุยกันรู้เรื่องแล้วไม่จำเป็นต้องตีแล้ว
ๆใช่ ตอนนี้ก็เหลือแต่หลาน
คุยกันด้วยเหตุผล วันนี้ก็เหลือแต่หลานแหละที่หนัก
อืม ใช่ เหลืออยู่ สอง คนเนี่ย โปรดกับปลื้มเนี่ย
อืม
อืม ต้องดูแลกันต่อไป
ยังไงวันนี้หนูก็ต้องขอขอบคุณแม่นะคะที่มา
ค่ะสวัสดี
ให้ประสบการณ์มาเล่าเรื่องหรือแบบมันอาจจะมีข้อคิดเล็กๆน้อยๆที่จะแบบอย่างน้อยใครที่มาดูหนูคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์อะมากสำหรับคนที่คิดว่าวันนี้ฉันจะต้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแหละถึงจะไม่ใช่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็สามารถนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่แม่ให้อ่ะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกันต่อไปได้เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงพบกันใน
อืม
อี พี หน้านะคะเรียนกับแม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อาขอบคุณค่ะ
เรียนกับแม่